เอาจริงนะ เรามักคิดว่าด้านมืดมันต้องเป็นอะไรที่ใหญ่โตมาก เหมือนในหนังคนร้ายโหดๆมืดมนน่ากลัวอะไรแบบนั้น แต่พอโตขึ้นเรากลับพบว่าด้านมืดจริงๆของคนเรา มันแอบซ่อนอยู่ในตัวเลือกเล็กมากๆ แบบที่เราไม่ทันสังเกตเห็นด้วยซ้ำ บางทีแค่เลือกเงียบ บางทีแค่หลบไม่อยากช่วยใคร หรือบางทีแค่โกงนิดเดียวแล้วปลอบตัวเองว่าก็ไม่มีใครเห็นนี่นะ มันดูเล็กน้อยมาก แต่พอมองดีๆ มันดันสะท้อนตัวเราชัดกว่าที่คิดอีกนะ แล้ววันนี้คุณกำลังจะได้เห็นด้านนั้นของตัวเองแบบจริงจังขึ้นอีกนิดนึง ไม่มีตัวช่วย ไม่มีคำใบ้ ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือคำตอบที่ผิดอะไรทั้งนั้น ก็แค่คุณกับการเลือกของคุณเองก็เท่านั้นแหละ แล้วสุดท้ายมันก็อาจจะทำให้คุณได้รู้ว่าคุณเป็นคนดีจริงๆ หรือว่าคุณแค่อยากดูดีต่อหน้าคนอื่นเฉยๆกันแน่ โอเค ก่อนจะเริ่มนะ ขอบอกไว้ก่อนว่าสิ่งที่คุณกำลังจะเล่นต่อจากนี้มันไม่ใช่แบบทดสอบที่จริงจังอะไรมากมายหรอก มันก็แค่ฉากสมมติเล็กๆแปดฉาก ให้คุณลองคิดดูว่าถ้าเป็นคุณจริงๆ คุณจะเลือกอะไรเท่านั้นเอง มันง่ายมาก แค่แปลกตรงที่บางครั้งตัวเลือกง่ายๆนี่แหละ ทำให้เราเห็นตัวเองชัดกว่าการนั่งทำแบบทดสอบยาวๆอีก เดี๋ยวในแต่ละฉากคุณจะมีให้เลือก A B C จะตอบในใจก็ได้ หรือจะพิมพ์ลงในคอมเมนต์ก็แล้วแต่เลย ไม่ต้องเกรงนะ ไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ใช่ แต่ละตัวเลือกมันมีคะแนนด้านมืดซ่อนอยู่เหมือนกันนะ A เท่ากับศูนย์คะแนน B เท่ากับหนึ่งคะแนน C เท่ากับสองคะแนน ฟังดูเหมือนเกมเล่นขำๆ แต่ตอนรวมคะแนนท้ายคลิปคุณอาจจะได้เห็นด้านหนึ่งของตัวเอง ที่ปกติคุณไม่ค่อยได้มองมันเท่าไหร่ก็ได้ เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูตัวเองในอีกด้านหนึ่งเลยละกัน ซีนที่หนึ่ง กระเป๋าตังค์บนพื้น เออ มันก็แปลกดีนะ เวลาที่เราเดินอยู่เฉยๆ แล้วเจอของตกแบบนี้ มันจะมีเสียงเล็กๆในหัวกระซิบทันทีเลยว่าก็ไม่มีใครเห็นนี่นะ แต่ก็อีกเสียงนั่นแหละที่คอยถามเรากลับว่าเราจะทำยังไงดีวะ A ส่งคืนเคาน์เตอร์ B แอบเปิดดูนิดหน่อย C เอาเงินแล้วก็ทิ้งกระเป๋าไปเลย บางทีด้านมืดมันก็เริ่มมาจากช่วงเวลาเงียบๆแบบนี้แหละ ที่ไม่มีใครรู้นอกจากตัวเราเอง ซีนที่สอง เพื่อนร่วมงานถูกด่า นี่ก็เป็นอีกฉากที่ทำให้เราลำบากใจอะ คือคุณก็รู้ว่าเขาไม่ได้ผิด แต่ถ้าคุณพูดขึ้นมา ก็จะเหมือนดึงเรื่องมาลงหัวตัวเองเฉยๆนี่แหละ บางทีเราก็เลือกความปลอดภัยก่อนความถูกต้องโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ A พูดความจริง B เงียบไว้ก่อน C ปล่อยไปแล้วก็แอบสะใจลึกๆ มันเป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่เหมือนถามเราเบาๆว่าเรากลัวอะไร ความจริงหรือปัญหาที่จะตามมา ซีนที่สาม ข้อความที่ไม่ควรเห็น เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นไวมากเลยนะ ตาเรามันไวกว่าเหตุผลอีก แค่เห็นข้อความแปลกๆโผล่มาเฉยๆ ใจก็เริ่มคิดแล้ว A ไม่แตะเลย B ดูนิดเดียว C เปิดทุกอย่างแล้วก็แคปไว้ ความอยากรู้มันเป็นเรื่องปกติ แต่บางครั้งด้านมืดมันก็ทำให้เราก้าวข้ามเส้นของคนอื่นเร็วเกินไปนิดนึง ซีนสี่ ระบบบั๊กโชว์เฉลย อันนี้คือคลาสสิกเลย แบบมันไม่ใช่ความผิดของเราใช่ไหมล่ะ คือระบบมันเด้งขึ้นมาเอง เราไม่ได้กดอะไรด้วยซ้ำ แต่ประเด็นก็คือเราจะทำยังไงต่อจากนี้ตั้งหาก A ไม่ดู B ดูนิดเดียว C กดดูให้หมดเลย บางทีด้านมืดก็ไม่ใช่การโกงแบบตั้งใจหรอก มันก็แค่การให้เหตุผลสวยๆกับสิ่งที่เรารู้ว่าไม่ควรทำ ซีนห้า การนินทาในกลุ่มเพื่อน นี่เป็นฉากที่โผล่บ่อยกว่าที่คิดนะ คือเราไม่ได้ตั้งใจจะร้ายอะไรหรอก แต่พอเข้ากลุ่มเพื่อนทีไร คำพูดมึงก็จะลื่นมากกว่าปกติทุกที คุณจะทำยังไง A ตัดบท B ฟังเฉยๆ C เติมเรื่องให้แซ่บขึ้น ด้านมืดบางทีมันก็ไม่ได้มาด้วยความเกลียด แต่มากับความสนุก ซีนหก คู่แข่งที่พลาด โมเมนต์นี้แม่งชัดมาก คือถ้าช่วยก็เป็นคนดี แต่ถ้าไม่ช่วยเราก็ดูมีโอกาสจะชนะมากขึ้น คุณจะทำยังไง A ช่วยเต็มที่ B ช่วยแบบขอไปที C ปล่อยให้มันพลาดไปเลย ความจริงก็คือมนุษย์ทุกคนมีมุมที่อยากได้เปรียบกันทั้งนั้น คำถามก็คือคุณยอมแลกอะไรเพื่อมันบ้าง ซีนเจ็ด เด็กใหม่ที่ทำงานช้า เวลาที่เราเหนื่อยๆ แล้วมีคนทำงานช้า ความใจเย็นนี้มันจะหายไปก่อนอย่างอื่นเลย คุณจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ A สอนเขาอย่างใจเย็น B ตำหนิเบาๆ C ใช้เขาเป็นข้ออ้างเวลางานพัง มันก็แปลกดีนะ พอเราอยู่เหนือกว่าใครสักคน ด้านมืดจะโผล่ออกมาง่ายมาก เพราะเราทำอะไรเขาก็ได้ แบบที่เขาโต้กลับไม่ได้ด้วย การตัดสินใจนาทีสุดท้าย ใกล้ถึงเวลานัดแล้วหมดแรงไม่อยากออกไป นี่ไม่ใช่การคิดว่าจะไปหรือไม่ไป แต่มันคือการวัดว่าคุณซื่อสัตย์กับตัวเองแค่ไหน และรับผิดชอบมากแค่ไหน คุณจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ A ไปตามนัดแม้จะเหนื่อยมาก B ขอยกเลิกแบบสุภาพ C เงียบหายไม่ตอบ คนที่มีด้านมืดสูงมักเลือกทางออกเร็วที่สุดแม้มันจะทำให้คนอื่นเจ็บ ศูนย์ถึงสี่ คะแนน หัวใจอ่อนโยน ถ้าคุณอยู่กลุ่มนี้ คุณเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ ใจดีแบบไม่ต้องพยายามอะไรมาก จนบางทีก็ลืมปกป้องตัวเองไปบ้างเหมือนกัน ฟังดูสวยนะ แต่อย่าลืมว่าความใจดีมากเกินไป มันอาจจะทำให้ใจเราเจ็บง่ายขึ้นเหมือนกัน ห้าถึงเก้า คะแนน มนุษย์ปกติ ถ้าคะแนนของคุณออกมาในช่วงกลางๆแบบนี้ ก็ถือว่าคุณเป็นมนุษย์ทั่วไปจริงๆนั่นแหละ มีทั้งช่วงที่เป็นแสงและก็ช่วงที่เป็นเงา แล้วแต่ว่าตอนนั้นคุณกำลังเจออะไรอยู่ มันไม่ได้ดีหรือแย่อะไรหรอก มันก็แค่ความเป็นมนุษย์แค่นั้นแหละ สิบถึงสิบหก คะแนน ด้านมืดสูง คุณเป็นคนที่ให้คุณค่ากับประโยชน์ของตัวเองค่อนข้างชัดเจน ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะ แค่บางทีต้องลองฟังหัวใจตัวเองดีๆว่า อะไรที่เราทำอยู่เริ่มไปกระทบคนอื่นหรือยัง ด้านมืดไม่ใช่สิ่งที่แย่ แต่มันบอกเราว่าเรากำลังปกป้องอะไรอยู่มากกว่า เออ สุดท้ายแล้วนะ เราไม่คิดว่าด้านมืดจะทำให้ใครกลายเป็นคนร้ายหรอก ไม่สิ คำว่าด้านมืด มันอาจจะไม่ได้แปลว่าสิ่งที่แย่เลยด้วยซ้ำ มันเหมือนเสียงข้างในที่คอยบอกเราว่า เรากำลังพยายามปกป้องอะไรบางอย่างอยู่ บางวันเราก็ปกป้องความดีของตัวเอง บางวันเราก็อาจจะปกป้องความปลอดภัย หรือบางวันเราก็ปกป้องความต้องการลึกๆที่ไม่ค่อยกล้าบอกใคร แล้วถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราเลือกผิดไปบ้าง มันก็ไม่เป็นไรจริงๆหรอก มนุษย์ทุกคนก็เป็นแบบนี้แหละ เรียนรู้จากความพลาด โตจากความไม่สมบูรณ์ ไม่มีใครสะอาดไปหมดทุกมุมหรอก ก็หวังว่าวันนี้เราจะมองเห็นตัวเองชัดขึ้นอีกนิดนึง แค่เสี้ยวเดียวก็ยังดีนะ ขอบคุณนะที่ทุกคนกล้ามาดูด้านที่ตัวเองซ่อนไว้ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในบททดสอบหน้าละกัน